ครับ พอถวายกล่าวคำถวายเสร็จแล้วปุ๊บผมก็จะให้ ค่อยๆทยอยมาประเคน นะครับประเคน ถ้าเป็นกฐินต้นใหญ่นี้นิมนต์ไปรับดีกว่านะครับเนาะ เดี๋ยวเจ้าภาพเป็นผู้หญิง นะครับเดี๋ยวเจ้าภาพประเคนตรงนี้ได้เดี๋ยวจะนิมนต์ท่านพระครูมารับต้นกฐินนะครับแล้วก็กลับไปนั่งอาสนะแล้วก็ผมจะถอยต้นกฐินต้นใหญ่ออกไปนิดนึงเพื่อให้ กฐินสามัคคีเมืองปอนค่อยๆทยอยมาถวายเราจะถวายที่รูปเดียวนะครับที่ท่านพระครูรูปเดียวนะครับเราจะถวาย ที่ท่านพระครูรูปเดียว พอถวายกฐินเสร็จพระสงฆ์จะอุปโลกกฐินนะครับจะอุปโลกกฐินเสร็จแล้ว ค่อยฟังธรรมนะครับค่อยอาราธนาธรรมฟังธรรม เทศนา พอฟังธรรมเสร็จแล้วพระสงฆ์อนุโมทนา นะครับเนาะโอเคครับ